ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะหมอแคท
สวัสดีค่ะ
ค่ะเอ่อดิฉันดรแพทย์จีนสยาดาด่านไทยวัฒนานะคะ แล้วก็
ดรแพทย์จีนสิริพรพจน์พานิชพงศ์ค่ะ วันนี้เรากลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ
ค่ะ ค่ะ วันนี้เราจะคุยกันเรื่องอะไรคะ
อืมเรื่องอะไรดีรู้สึกว่าวันนี้แบบอากาศไม่ค่อยดีเลยอ่ะ
หมอแคท
เหมือน
อืม
ฝนตกเงี้ยทำให้แบบรู้สึกแบบเวียนเวียนหัวปวดศีรษะไงก็ไม่รู้อ่ะ
อืมค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะเราจะมาคุยกันเรื่องกดจุดลดอาการปวดศีรษะค่ะ เชื่อว่าผู้ฟังทุกคนต้องเคยมีประสบการณ์กับอาการปวดหัวอยู่แล้วใช่ไหมคะ
อืม
อย่างหมอแคทคะเวลาหมอแคทปวดศีรษะจะ รักษาตัวเองยังไงคะ
ก็จะแบบเป็นแบบ
จะทำยังไง
ไม่ได้รุนแรงกับตัวเองมากอะไรเงี้ยก็จะเป็นการแบบนวดกดจุดสบายๆเบาๆแล้วก็จะมีแบบทานยาสมุนไพรจีนอย่างเงี้ยค่ะเพื่อบรรเทาอาการแล้วก็จะแบบพักผ่อนนอนให้เพียงพอเงี้ยค่ะ
อืม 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 ค่ะ
อืม
ก็จะเป็นสาย
ก็
soft เนาะนวดคลึงตัวเองค่ะ
ใช่แล้วค่ะส่วนหมอโอล่ะคะ
ก็จะชอบฝังเข็มให้ตัวเองค่ะ จะ hardcore นิดนึงเนาะ ก็จะชอบฝังเข็มที่ศีรษะค่ะ แล้วก็นอนหลับพักผ่อนพวกเนี้ยค่ะ
แล้วเข็มที่ใช้นี่คือเข็มแบบยาวไหมคะแบบ
อ๋อไม่ใช่ค่ะ จะเป็นเข็มที่หมอจีนเขาใช้กันทั่วๆไปนะคะ หมอจีนเราจะใช้เข็มที่เป็นเข็มสแตนเลสค่ะ ใช้ครั้งเดียวทิ้ง
อืม
ค่ะก็จะฝังตามจุดเส้นลมปราณที่ช่วยในการรักษาอาการปวดศีรษะค่ะ
อืม
อย่างวันนี้นะคะเราก็จะมาสาธิตจุดฝังเข็มที่สามารถนวดคลึงให้ตัวเองได้จุดง่ายๆบริเวณศีรษะนะคะ เดี๋ยวจะให้หมอแคทแนะนำให้ฟังทีละจุดนะคะ บริเวณศีรษะ
ได้ค่ะ ก่อนอื่นที่เราจะจะกดจุดได้เนี่ยเราก็ต้องมาทำการหาจุดให้ได้ก่อนนะคะแล้วเราถึงจะรู้ว่าเราต้องจดกดจุดไหนบ้างนะคะจุดแรกนะคะวิธีการหาจุดเนี่ยจะเป็นจุดปลายหุ้ยนะคะจุดปลายหุ้ยเนี่ยเวลาหาจุดนะคะวิธีการหาก็คือเอานิ้วโป้งสองข้างนะคะแล้วก็ไว้บนที่ยอดหูนะคะเสร็จแล้วก็นิ้วกลางนะคะมาประกบกันตรงกลางแต่ถ้าอย่างเงี้ยรู้สึกว่ามันยากไปจะมีอีกวิธีหนึ่งก็คือเราจากยอดหูอะค่ะขึ้นไปแล้วก็ลากขึ้นไปตรงๆเลยแล้วก็มาบรรจบกันตรงกลางนะคะของกึ่งกลางศีรษะ
อืม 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 อ่าตรงนี้นะคะ ค่ะ ดูรูปประกอบก็ได้
จุดนี้นะคะใช่
ค่ะ
ดูรูปประกอบได้นะคะจุดนี้เนี่ยจะเป็นจุดปลายหุ้ยนะคะจะอยู่กึ่งกลางศีรษะพอดีเลย
ตรงนี้
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ก็หาไม่ยากใช่ไหมคะหาเจอกันไหมคะอ่ะถ้าหาเจอกันแล้วเราก็มาดูว่าเราจะกดจุดกันยังไงเอ่อเราใช้นิ้วข้างที่ถนัดนะคะกดไปที่จุดปลายหุ้ยนะคะก็คือจะเป็นกดแล้วก็นวดคลึงเบาๆเป็นวงกลมนะคะ
อืม
อ่าประมาณ สิบถึงยี่สิบ ครั้งนะคะต่อหนึ่งรอบ
อืม ทำตามกันได้เลยนะคะ
ใช่ ทำตามได้เลยค่ะเสร็จแล้วนะคะจุดนี้เนี่ยสามารถช่วยบรรเทาอาการนะคะปวดศีรษะนะคะแล้วก็คนที่เวียนศีรษะบ่อยๆนะคะก็ใช้จุดนี้ได้แล้วก็ยังมีข้อดีของจุดนี้เนี่ยอีกเขาก็สามารถช่วยเรื่องนะคะแบบคนที่แบบชอบขี้หลงขี้ลืมอุ๊ยวันนี้
อืม อืมช่วยเรื่องความจำได้ด้วย
ใช่เอ้ยวันนี้วางเงินไว้เอ้ยฉันลืมกระเป๋าตังค์ไว้ตรงไหนอะไรเงี้ยสามารถช่วยได้ค่ะแล้วก็ยังสามารถช่วยนะคะอ่าคนที่เป็นความดัน
ค่ะ อืม อืม
ความดันต่ำหรือความดันสูงนะคะเขาก็จะสามารถช่วยนะคะบรรเทาอาการให้ดีขึ้นนะคะหรือว่าคนที่แบบนอนไม่หลับเห็นไหมคะแบบว่าจุดเดียวเนี่ยสามารถจะบรรเทาอาการได้หลายเรื่องใช่ค่ะใช่แค่จุดเดียวเนาะแบบ
อืม หลายอาการเลยใช่ไหมคะ ไปหุ้ย ค่ะ
อืมได้แบบเยอะมากเลยอ่ะต่อมานะคะเรามาดูจุดที่สองจุดที่สองเนี่ยจะเป็นจุดท่าหยางนะคะวิธีหาตำแหน่งจุดของจุดท่าหยางนะคะจะอยู่ที่หลังหางตานะคะแล้วก็จะอยู่อ่าเลื่อยมาเรื่อยๆนะคะจะอยู่ตรงขมับทั้งสองข้างเลยนะคะ
ต่อไป อืม ตรงนี้ ค่ะสองข้างเลยนะคะ
สามารถดูที่รูปได้นะคะ หาเจอไหมคะ จุดนี้หาไม่ยาก ขมับสองข้างหมอโอเจอไหมคะ
ค่ะเจอค่ะตรงนี้ค่ะ เห็นไหมคะถ้ามองไม่ชัดก็ดูในรูปเลยนะคะ
ค่ะ วิธีการกดจุดนะคะเหมือนกันเลย
นวด
ก็กดเบาๆ นวดคลึงเบาๆนะคะ เป็นวงกลม อย่านวดแรงเกินไปนะคะ
อืม
เพราะว่าไม่งั้นจะทำให้เจ็บหนักกว่าเดิม หรือว่าปวดหัวหนักกว่าเดิมนะคะ อ่ะ หมุนไปนะคะ ประมาณ สิบถึงยี่สิบ ครั้งนะคะ ต่อหนึ่งรอบค่ะคลึงไปเรื่อยๆแล้วค่ะ
อืม
รู้สึกสบายกันขึ้นไหมคะ แบบอาการปวดหัวลดลงไหมคะ ดีขึ้นไหมคะ
ค่ะจุดนี้ช่วยเรื่องอะไรบ้างนะคะนอกจาก
อืม จุดนี้เนี่ยก็จะช่วยบรรเทาเรื่องการปวดศีรษะ
อืม
เวียนศีรษะเหมือนกันเป็นหลัก เสร็จแล้วเนี่ยเขาก็ยังสามารถอีกข้อหนึ่งของเขาคือช่วยเกี่ยวกับเรื่องสายตา คนที่แบบใช้คอมเยอะเนาะ
อืม
หรือว่ามือถือเยอะอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็แบบเมื่อยล้าสายตาหรือว่ามีการแบบปวดเมื่อยบริเวณรอบตาเนี่ย เราสามารถกดจุดนี้ได้เหมือนกัน
อืม จุดนี้ช่วยบรรเทาอาการเมื่อยล้าที่ดวงตาได้ด้วยใช่ไหมคะหมอแคท
ใช่แค่จุดเดียวเนี่ยก็แบบรักษาได้หลายโรคเลย นี่ขนาดแค่สองจุดเองนะคะ เนี่ยอ่ะ ต่อมาเรามาดูจุดที่สาม จุดที่สามเนี่ยจะเป็นจุดอินถังนะคะ จะอยู่
อยู่ตรงไหนคะ
อยู่ตรงไหนดี อยู่ตรงบริเวณ
อ้าว
<laughs> อยู่ตรงบริเวณหาง อ่า หัวคิ้วนะคะ
ค่ะ
แล้วก็อยู่ตรงกึ่งกลางนะคะ อ่า หาเจอไหมคะดูในรูปได้นะคะ
ดูในรูปได้เลยนะคะ
หมออาจจะแบบ
ตรงนี้
กดไม่ตรงอย่างเงี้ยค่ะ อ่า เจอไหมคะ
ค่ะ วิธีการคำเนาะ
หาเจอกันเนาะอ่ะ
อืม ตรงนี้
แล้วก็วิธีการนวดนะคะ ก็คือใช้นิ้วข้างถนัดนะคะ กดลงไป แล้วก็นวดคลึงเบาๆ เป็นวงกลมนะคะ
เป็นวงกลมนะคะ
ประมาณสิบถึงยี่สิบ ครั้งต่อหนึ่งรอบ
อืม
ค่ะ นวดไปเรื่อยๆ รู้สึกว่าอาการดีขึ้นกันไหมคะ
รู้สึกสบายไหมคะ จุดนี้ยังนอกจากรักษาปวดหัวแล้วยังช่วยเรื่องอะไรได้อีกไหมคะ
สบายไหม ก็ยังสามารถช่วยนะคะในเรื่องของนอนไม่หลับ
อืม
แล้วก็ที่เด่นๆของเขาเลยก็สามารถช่วยเกี่ยวกับพวกเรื่องไซนัส หรือว่าคนที่แบบ
อืม ภูมิแพ้ใช่ไหมคะ
ภูมิแพ้แพ้อากาศเนี่ยค่ะ น้ำมูกไหลแบบพออากาศเปลี่ยนปุ๊บจามน้ำมูกไหลเนี่ยสามารถช่วยบรรเทาอาการได้เหมือนกัน
อืม ค่ะ
อืม แล้วก็ยังมีอีกหลายๆจุดนะคะ ที่หมอโอจะมาแนะนำอีกว่าแบบสามารถใช้จุดไหนได้บ้าง
ค่ะ เมื่อกี้หมอแคทแนะนำจุดบริเวณศีรษะแล้วก็ใบหน้าใช่ไหมคะ ที่รักษาอาการปวดศีรษะ
อืม
แล้วเดี๋ยว เดี๋ยวหมอมาแนะนำอีกสองจุดนะคะ ที่ไม่ได้อยู่บริเวณศีรษะ แต่ว่าช่วยรักษาอาการปวดศีรษะได้ด้วย จุดแรกนะคะ ก็จะเป็นจุดเหอกู่ค่ะ เหอกู่จะอยู่ระหว่างนิ้วโป้งกับนิ้วชี้นะคะ ขึ้นมาประมาณหนึ่งชุนประมาณนี้ค่ะ หนึ่งนิ้วมือ
อย่างนี้นะคะ
ตรงนี้นะคะ ถ้าเห็นรูปไม่ชัด หรือเอานิ้วโป้งมาทาบตรงนี้ก็ได้ค่ะ แล้วก็เข้าไปพอดีเนาะ วิธีการนวด อ่ะ หาจุดเจอแล้วใช่ไหมคะ วิธีการนวดจุดนี้ก็จะมีเทคนิคสองวิธีคือ กดพอให้รู้สึกตึงๆหน่วงๆอะค่ะ ค้างไว้ประมาณห้าวินาที เสร็จแล้วก็ปล่อยออกมา
อืม
กดค้างไว้ห้าวินาที แล้วก็ปล่อยออกมา ทำประมาณ สิบถึงยี่สิบ ครั้ง หรือ สามถึงห้า นาทีนั่นเอง ส่วนอีกวิธีหนึ่งก็คล้ายๆวิธี
อืม
ที่อาจารย์แคทแนะนำเมื่อกี้คือนวดคลึงค่ะ นวดคลึงนะคะ นวดคลึงเบาๆ เป็นวงกลมนะคะ
แบบนี้นะคะ
นวดคลึงเบาๆ ประมาณ สามถึงห้า นาทีค่ะ ก็จะเป็นหนึ่งครั้ง
อืม แล้วจำเป็นจะต้องกดทั้งสองข้างเลยไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ กดทีละข้างค่ะ ทำข้างซ้ายเสร็จแล้วก็มาทำข้างขวา จุดนี้จะช่วยรักษาแล้วก็บรรเทาอาการปวดศีรษะ
อืม
นอกจากบรรเทาอาการปวดศีรษะแล้วจุดนี้ยังช่วยเรื่องเกี่ยวกับระบบขับถ่ายด้วย เพราะจุดนี้อยู่ที่เส้นลมปราณลำไส้ใหญ่นะคะ
โอ้ยดีเลยเดี๋ยวหมอแคท
คนที่ท้องผูกใช่ไหมคะ ท้องผูกอะไรเงี้ยก็จะช่วยรักษาหรือบรรเทาอาการท้องผูกได้ด้วย แล้วก็ลดความร้อนในร่างกายได้ด้วยค่ะ
ดีค่ะเดี๋ยวหมอแคทจะไปกดบ่อยๆเลยค่ะเพราะว่าช่วงนี้
อ๋อหมอแค่ท้องผูกใช่ไหมคะช่วงนี้
ช่วงนี้รู้สึกว่าแบบท้องผูกค่ะเลยเดี๋ยวต้องไปกดค่ะจะได้แบบอ่าแล้วขับถ่ายได้สะดวกขึ้นนะคะ
อืม ค่ะ ค่ะ แล้วก็อีกจุดหนึ่งนะคะ อยู่ที่เท้านะคะ จุดนี้ชื่อว่าจุดไท่ชงค่ะ จุดไท่ชง อ่ะหมอจะไม่ยกเท้าขึ้นมานะคะ ไม่สุภาพ ก็จะดูในรูปเลยนะคะ สมมติว่านี่เป็นเท้านะคะ ก็จะอยู่ระหว่างนิ้วโป้งกับนิ้วชี้เหมือนกันขึ้นมาประมาณครึ่งชุนใช่ไหมคะ ก็จะตามภาพเลยนะคะ วิธีการนวดก็เหมือนกันค่ะ กดค้างไว้ห้าวินาที แล้วก็เอาขึ้นมาทำประมาณ สิบถึงยี่สิบ ครั้งเป็นหนึ่งครั้งหนึ่งครั้งในการรักษานะคะ
อืม
หรือจะนวดคลึงเป็นวงกลมก็ได้เบาๆ นวดคลึงเบาๆเป็นวงกลม
แล้วจำเป็นจะต้องกดทั้งสองข้างเหมือนมือไหมคะ
เหมือนกันค่ะ จะได้สมดุลกันทั้งสองข้างทำทีละข้างทีละข้างนะคะ
อ๋อ ก็คือถ้าจุดไหนที่อยู่ที่แขนที่ขาก็คือต้องจุดทั้งเอ่อกดทั้งซ้ายแล้วก็กดทั้งขวาด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
มันก็จะได้แบบเอ่อมีความสมดุลกันใช่ไหมคะอืม
สมดุล ใช่ค่ะ จุดนี้จะรักษาอาการปวดศีรษะที่เกิดจากความเครียดสะสมพวกนี้ค่ะ
ได้ดีเนาะอืมถ้าถ้าใครรู้สึกแบบทำงานเครียดอะไรเงี้ยมาอย่างเงี้ยเออ
ใช่ค่ะ อืม ก็สามารถนวดกดจุดตัวเองได้ค่ะ
ก็จะทำให้ผ่อนคลายมากขึ้นใช่ไหมคะอ๋ออย่าลืมนะคะไปกดจุดกันตามที่หมอแคทกับหมอโอได้สาธิตวิธีการนวดแล้วก็จุดต่างๆที่ได้บอกไปข้างต้นแล้วนะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ทุกท่านก็ลองไปทำตามกันดูได้นะคะ หรือว่าใครลองมาทำตามเราแล้วรู้สึกว่ายังไม่หาย รู้สึกปวดเยอะมาก อยากจะมาลองฝังเข็มรักษาอาการปวดศีรษะก็ทางวิทยาลัยนครราชสีมานะคะ เราก็มีเปิดคลินิก อินทนินคลินิกการแพทย์แผนจีนนะคะ ทำการตรวจรักษาด้วยศาสตร์การแพทย์แผนจีน ไม่ใช่แค่ฝังเข็มอย่างเดียวนะคะ หมอแขนยังมีกัวซา
อืม
ป่าก้วนใช่ไหมคะ ก็คือครอบแก้ว กัวซา
อืม
ก็คือการใช้หินหยกในการขับสารพิษพวกนี้นะคะ ก็คือใช้ศาสตร์การแพทย์แผนจีนในการรักษาโรค โดยดำเนินการโดยทีมงานนะคะ จากอาจารย์จากคณะการแพทย์แผนจีนวิทยาลัยนครราชสีมานะคะ
อืม
ก็เปิดทำการอังคารถึงอาทิตย์เลยนะคะ หยุดแค่วันจันทร์วันเดียว แปดโมงครึ่งถึง สี่โมงครึ่งนะคะ ถ้าเกิดใครสนใจก็มาตามที่อยู่นี้ได้เลยนะคะ หรือถ้าใครมีลูกหลานสนใจอยากเรียนศาสตร์การแพทย์แผนจีนใช่ไหมคะ เป็นการรักษาโรคโดยวิธีธรรมชาติเนาะ non chemical treatment ใช่ไหมคะ ทุกคนคงจะแบบกำลังเป็นที่นิยมเนาะ
อืม
รักษาโรคโดยไม่ใช้สารเคมี เป็นศาสตร์ที่แบบธรรมชาติใช่ไหมคะ ก็สามารถมาสมัครเรียนกับเราได้ เดี๋ยวช่องทางการสมัครเรียนเดี๋ยวให้อาจารย์แคทแนะนำค่ะ
ช่องทางการสมัครเรียนนะคะ ถ้าถ้านักศึกษาหรือน้องๆคนไหนเนี่ยสนใจนะคะ สามารถเนี่ยสอบถามเข้ามาในเพจของเรานะคะ เป็นเพจคณะการแพทย์แผนจีนนะคะ วิทยาลัยนครราชสีมา หรือเบอร์โทรติดต่อข้างล่างนะคะ ที่เขียนว่าสมัครเรียนนะคะ สามารถสนใจสอบถามได้นะคะ แล้วก็จะมีเบอร์ทางของอินเทอร์เน็ตคลินิกขึ้นให้ แล้วก็จะมีเบอร์สอบถามเกี่ยวกับเรื่องการสมัครเรียนนะคะ ขึ้นให้ด้วยนะคะ
ค่ะ
ถ้าสนใจเนี่ยก็สามารถโทรมาหาพวกเราได้นะคะ
ค่ะ นักศึกษาที่มาเรียนกับเรานะคะ จะได้ไปฝึกงานแล้วก็เรียนภาษาจีนที่ประเทศจีนนะคะ ปีหนึ่งขึ้นปีสองใช่ไหมคะ เราจะไปเรียน่ที่ซ่างไฮ้นะคะ
ใช
มหาลัยซันต้าใช่ไหมคะ
ไปเรียนอะไรเหรอคะ
เรียนภาษาจีนค่ะ
อ๋อ เป็นไปเรียนที่นู่นเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ เพราะว่าเอ่อเราจะไม่จำกัดคนที่มาเรียนนะคะคือได้ทุกสายแล้วก็คนที่ไม่มีความรู้ภาษาจีนมาก่อน
อืม
พวกเราก็จะปูพื้นฐานให้นักศึกษาค่ะ แล้วก็ให้นักศึกษาไปเรียนภาษาจีนที่เมืองจีนด้วย
อืม
ส่วนการฝึกงานของเราก็ได้ทำ เอ็ม โอ ยู กับมหาลัยที่ไหนนะคะหมอแคท
เอ่อมหาลัยนะคะอ่าเฉิงตูนะคะ การแพทย์แผนจีนเฉิงตู
อืม
เราจะอยู่ที่เฉิงตูเลยนะคะ ในมณฑลเสฉวนนะคะ ก็จะเป็นเมืองที่แบบมีหมีแพนด้านะคะ เป็นหลักเลยเขาก็จะชอบแบบอุ๊ยอากาศชื้นๆอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เขาก็จะชอบมากเลย
ค่ะ
แล้วก็จะไปฝึกงานนะคะ ในโรงพยาบาลประจำมณฑลนะคะของเฉิงตูเลยนะคะเป็นโรงพยาบาลใหญ่เลยนะคะ
เฉิงตูค่ะ เป็นโรงพยาบาลแพทย์จีนที่มีชื่อเสียงอันดับหนึ่งในสี่ของเมืองจีนเลยอะค่ะ
อืม
เป็นแห่งแรกๆในเมืองจีนค่ะ
น่าสนใจมากเลยนะคะอืม
ใช่ค่ะ โอเคค่ะ วันนี้เราก็มาให้ความรู้กันเล็กๆน้อยๆเท่านี้นะคะ เดี๋ยวสัปดาห์หน้าจะเป็นคุณหมอท่านไหนมาพูดคุยแชร์ให้ความรู้กันก็คอยติดตามกันนะคะ วันนี้เราก็
ลาไปก่อนนะคะค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ